ช่วงนี้ต้อนรับกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รุธครับผม
ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
สวัสดี พี่ๆน้องๆชาวพิษณุโลกด้วยครับ
ครับนอกจากพิษณุโลกแล้วยังมีจังหวัดใกล้เคียงอีกนะครับต้อนวันนี้แหมอุตรดิตถ์เนาะ
อ๋อครับสวัสดีทุกๆคนเลยผู้ฟังทุกคนเลยแล้วกัน
เรียกว่าเจ็ดจังหวัดเหนือตอนล่างเลยวันนี้มาสุดคุ้มแล้ววันนี้นะครับมาพูดคุยกันนะครับก็สำหรับต้อนก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับในส่วนของวันนี้แหมต้องบอกว่าไปดูคิวมาเนี่ยโหฮอตมากนะครับ
ครับผม
นะครับ
ก็ถือว่าอันนี้เป็นคลื่นสุดท้ายแล้วนะฮะที่ที่ที่จะได้โฟนแต่ว่าก็สนุกครับยังยังรู้สึกว่ายังอยากคุยต่อเลย
นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่ได้มาพบปะกับพี่ๆดีเจหลายๆคลื่นนะครับแล้วก็ยัง
ครับผมเพราะว่าแบบเราก็หายไปปีกว่าๆคือเหมือนทำเพลงมาก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆใครอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
นานๆทีก็คงได้คุยกันก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยแล้วก็มีเพลงใหม่มาฝากด้วยครับ
ครับแหมวันนี้มาปิดโปรเจกต์ของการ PHONE IN กันที่มอนอเลยนะครับที่มนเรศวรพิษณุโลกนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
ครับผมก็สำหรับในส่วนของที่บอกว่าห่างหายไป เท่าไหร่นะครับ
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆต้นทำอะไรยังไงบ้างครับที่ช่วงนั้น
คือก็ทำเพลงเนี่ยแหละครับเพลงเดียวเนี่ยแหละครับปีปีกว่า
อ๋อก็คือซุ่มทำเพลงอย่างเดียวเลยนะ
ๆใช่ครับนานมากแต่ว่าคือเราก็ทุกขั้นตอนเราเราก็มี detail ของมันแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเราได้ผ่านการกลั่นกรองอย่างที่สุดแล้วก็เหมือนแบบทำออกจากความรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้คนฟังได้ฟังสิ่งที่เราอ่ากลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกแล้วก็ detail ในเรื่องของดนตรีก็เหมือนแบบเราก็พยายามใส่ให้มันมีลูกเล่นที่มันต่างไปหรือว่าเราอยากจะให้มันเหงาจริงๆอะไรเงี้ยคนฟังก็รู้สึกได้ง่ายๆเลยครับผมเราก็เหมือนพยายามทำให้ดีที่สุดเต็มที่ครับ
ครับแล้วแล้วช่วงที่หายไปนี่คืออ่านอกจากทำเพลงแล้วมีแบบว่าไป เล่นคอนส่งคอนเสิร์ตไหมหรือว่าไปทำอย่างอื่นบ้างบ้างไหมครับไม่มีเลย
ก็มีครับมีมีเล่นคอนเสิร์ตบ้างครับก็
อืม
ล่าสุดก็เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตใหญ่กับพังแกรมมี่มานะครับก็อันนี้ก็สนุกดีแต่ว่าหลักๆเราเลยก็ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานเพลงตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วสองเพลงนะครับก็ เดี๋ยวก็คงทยอยปล่อยมาให้ฟังกันเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเหงาเหมือนกันหรือเปล่าไปก่อนเพราะว่าอันนี้คือโหเราตั้งใจกันมากๆไม่ว่าจะเป็นต้นแล้วก็พี่ๆโปรดิวเซอร์หรือว่าทีมงานเบื้องหลังทุกคนก็เต็มที่กับเพลงเพลงนี้มากๆครับผม
ครับผมเห็นไปโชว์ความหล่อบนปกนิตยสารด้วยนะ นะครับ
<laughs> วิทยาศาสตร์อะไรครับพี่
เอ๊ะเห็นแวบๆสักอย่างนี้แหละ นะครับที่ถ่าย
อ๋อจำไม่ได้แล้วเหมือนกันฮะก็ก็ช่วงอ่ะ
โอ้ถ่ายถ่ายเยอะ
อ่าก็ถ่ายถ่ายเออวันวันสัมภาษณ์หนังสือไปหลายเล่มเหมือนกันช่วงก่อนครับผม
ครับอ่าเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนตัวจริงของต้นนี่โอ้ติดตามครบทุก ทุกชิ้นงานอยู่แล้วเนาะนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับอ่าพี่ๆน้องๆทุกคนเลยที่ตั้งแต่เพลงเก่าแล้วที่ช่วยขอเพลงกันเข้ามาก็จนทำให้เพลงนั้นก็ถือว่าติดชาร์ตเกินคาดนะฮะก็หวังว่าเพลงนี้ทุกคนจะเปิดใจลองฟังอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจไม่แพ้กันเลยแล้วก็อยากให้ฟังเนื้อหาของของเพลงจริงๆว่าเราอยากจะสื่ออารมณ์แบบไหนออกมาเป็นยังไงหรือว่าใครที่ฟังแล้วชอบก็เข้าเข้าไปดู เอ็ม วี ได้ด้วยนะครับตอนนี้ เอ็ม วี ออกแล้วครับ
ครับผมต้นครับเดี๋ยวพูดถึงเนื้อหาของเพลงนี้นิดนึงจะเป็นความเหงาประมาณไหนยังไงครับเนี่ยเพลงนี้
คือมันจะเป็นความเหงาแบบอบอุ่นนะครับคือเหมือนแบบเราไม่ได้เหงาแบบเหงา คน ฟูมฟายอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่คือมันเป็นความเหงาที่เราเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าเอออะไรเป็นอะไรผมว่าแบบต่างคนก็อาจจะมีเส้นทางของตัวเองแล้วแต่ว่าเราก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับกับเขาอยู่ยังมีความทรงจำดีๆอยู่อะไรเงี้ยยังยังไม่ลืมอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นความหวังในใจเล็กๆว่าแบบถ้าเกิดเขา ยังไม่มีใครตอนนี้หรือว่าแบบอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ ถ้ายังไม่มีใครทั้งคู่ก็กลับมารักกันได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับอืม
อืมก็ถือว่าเป็นความเหงาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อเสียงเนื้อเพลงก็เหงาๆด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงมีเสียงไวโอลินด้วยนะครับเพลงนี้
ก็ใช่เราเราพยายามจะบิวบิวบิวอารมณ์มาก่อนคือมันแบบว่าปูมาก่อนด้วยด้วยด้วยเสียงไวโอลินเพราะว่าเสียงไวโอลินมันเป็นเสียงเครื่องดนตรีที่รู้สึกว่าแบบมันเหงามากเวลาเราฟังเดี่ยวๆอะไรเงี้ยต่อให้ไม่ต้องร้องเพลงก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันเหงานะอะไรเงี้ยครับบวกกับกีตาร์แล้วก็ทำนองของเพลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหงาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ทำให้บรรยากาศเพลงมันยิ่งดูเหงาเข้าไปอีกเลยครับ
ครับเป็นป๊อปร็อก ทั่วไป
ใช่ครับ
นะครับมีความเป็นใส่ความเป็นตัวตนของต้นลงไปถือว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนครับเพลงนี้
คือจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะเป็นตัวเอง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวเพลงนะครับสไตล์ป๊อปร็อกคือเป็นเป็นจุดยืนของต้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วก็ พี่ขวยปรเมศเนี่ยคือเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำมาด้วยกันตั้งแต่นาทีที่ไม่มีฉันนะครับเพราะก็เหมือนจะรู้แนวเราเหมือนแบบดึงตัวตนเราออกมาแล้วก็แบบหาคนเขียนเนื้อที่โอ้โหกว่าจะได้แบบนี้มาก็เปลี่ยนมาหลายหลายเนื้อเหมือนกันก็สุดท้ายก็มาจบตรงเนื้อของพี่เอกผาเรืองนะครับที่พี่เขาก็โหเขียนมาได้บาดหัวใจมากต่อให้คำพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบคำพูดสวยหรูเหมือนเหมือนเหมือนเพลงที่เป็นแบบกวีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่มัน ฟังแล้วมันเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือความรู้สึกนี้มันเราเคยเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับพี่เอกผาเรืองยั่งยืนได้ยินชื่อมานานละคนนี้เนาะแบบว่าฝีไม้
ใช่ครับก็เขียนเพลงดีๆดังๆหลายเพลงมากๆครับของแกรมมี่ครับผม
ครับอ่าแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันก็ถือว่า happy มีความสุขมากเลยกับการทำงานเนาะในแต่ละครั้งนะครับ
ใช่ครับผมว่าต่อให้มันอาจจะผ่านกระบวนการ อันยาวนานแต่ว่ามันมีความสุขมากว่าจะเป็นการได้ร้องต่อให้แบบต้องอัดแก้หลายๆครั้งแต่ว่ามันก็เป็นเราก็ฟังเราก็เหมือนร้องเองฟังเองแล้วก็แบบเฮ้ยอยากจะได้อารมณ์ที่มันใช่ที่สุดอะไรเงี้ยบางทีเราหลับตาแล้วเราฟังแล้วมันยังมันยังไม่รู้สึกอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าเราก็คุยกับพี่โปรดิวเซอร์ว่าเฮ้ยลองอัดใหม่ดูไหมอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าอัดกันประมาณสามวันนะครับเพลงนี้ถือว่านานที่สุดเท่าที่เคยเคยทำมาแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เออได้ได้สิ่งที่เราชอบที่สุดออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราก็เต็มที่ในในใน moment ตรงนี้ครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็แบบจะทำอะไรให้มันดีที่สุดครับอืม
อืมสามวันนี้คือร้องแล้วก็ร้องแก้ร้องแก้หรือว่าอ่าปรับให้มันลงตัวที่สุดใช่ไหมครับ
ร้องครั้งแรกก่อนก็เอามาฟังครับพอฟังกับปุ๊บยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ก็อ่ะร้องอีกแล้วมาฟังเฮ้ยจะเป็นยังไงแล้วรู้สึกว่าแบบมันต้องดีมันต้องดีได้กว่านี้อีกอะไรเงี้ยก็อ่าก็ร้องอีกอะไรประมาณนี้แต่คือเข้าใจกับโปรดิวเซอร์ตรงกันว่าโอเคนะให้
อืม
เรารู้รู้สึกเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องยอมทำตรงนี้ครับ
ครับผม
mix ก็
ต้น ครับ
ฝั่ง mix ก็ mix ประมาณสิบกว่ารอบอะครับแก้กันแบบเรื่องดนตรีขยับเปลี่ยนน้ำหนักตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของภาคดนตรีใครที่ดาวน์โหลดแบบไฟล์แบบถูกลิขสิทธิ์ก็จะได้ฟังแบบคุณภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆก็คิดว่าเรื่องของ sound เรื่องของอะไรก็น่าจะเป็นอะไรที่ เต็มที่เหมือนกันไม่แพ้กับอารมณ์ของเพลงเลยครับ
ครับเอ่อเรียกว่าขั้นตอนกว่าจะได้มาเป็นเพลงดลใจสักเพลงให้เราฟังแบบเพลินๆสบายๆนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะกว่าจะผ่านมาได้
ไม่ง่ายเลยครับ
ไม่ง่ายเลยจริงๆวันนี้ต้นมาเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังกว่าจะได้มาตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
อ่ามีแล้วต้นมีวิธีบิวอารมณ์อ่ะเขาเรียกว่ามีเทคนิคยังไงในการที่จะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาแบบแบบโอ้โหเข้าถึงคนฟังโดนใจอะไรเงี้ย
คือเพลงบางเพลงผมว่ามันแค่มีอ่าทำนองที่ที่มันเรารู้สึกว่ามันใช่กับเนื้อร้องที่มันโดนคือพอมันมาผสมผสานกันแล้วมันกลายเป็นพลังอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแค่ร้องไปตามตามอารมณ์อะครับมันก็ออกมาเองโดยเฉพาะเพลงนี้คือต้องรู้สึกว่าแทบไม่ต้องบิ้วอารมณ์อะไรเลยเหมือนแบบอยู่ในห้องอัดแล้วเราแค่หลับตาแล้วเราก็นึกถึง แบบบรรยากาศเหมือนในเพลงที่ที่พยายามจะเล่าให้เราเห็นภาพว่าแบบอยากเจอรอยยิ้มเพลงทีเสียงที่เคยฟังก่อนนอนเหมือนแบบทุกทุกเรื่องราวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับย้อนเข้ามาแล้วก็ร้องไปตามอารมณ์อะไรประมาณนี้ครับ
ครับไม่ถึงขนาดปิดไฟห้องอัดเนาะ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
<laughs> นึกว่าแบบว่าทำอารมณ์แบบว่าเต็มที่เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นเพลงนี้
ครับ
เอ็ม วี นะครับถามกันนิดนึงเพราะว่าเพลงนี้ก็คือต้นเป็น co-producer เต็มตัวนะครับเป็นครั้งแรกด้วย
ครับผม
co-producer นี่เขาทำอะไรบ้างครับต้น
ก็คือเหมือนเป็นอ่าคนที่เริ่มต้นทำเพลงอะครับก็คืออ่าก็คือทำคู่กับโปรดิวเซอร์มาตลอดคือมันจะเป็นสายประสานงานหรือว่าเป็นคนคิดอ่าคอนเซปต์หรือว่าดีลกับพี่สมมติพี่เอกก็ช่วยแบบหาคุยกับพี่เขาบอกคอนเซปต์ว่าอยากได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับผมก็คือทุกๆอย่างเกี่ยวกับเพลงนี้เราก็เหมือนช่วยกันทำมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเราเริ่มต้นมาด้วยกันก็มันก็เป็นผลงานที่อีกชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจมากครับผมต่อให้อ่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังจะถูกใจไหมแต่สำหรับตัวต้นเองเพลงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับคือเรารู้สึกภูมิใจกับเพลงนี้มากแล้วก็รักเพลงนี้มากก็เรารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงนี้ประมาณนี้ครับ
ครับแหมตอนนี้หมดห่วงสบายใจเพราะว่าตอนนี้เพลงก็โดนใจแล้วนะครับแฟนๆก็ถามถึงแล้วมีติดชาร์ตแล้วด้วยนะนะครับต้นเพลงนี้
อ๋อครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับต้น feedback เท่าที่ได้ทราบมาตั้งแต่ปล่อยมา
คือต้นก็ไม่ได้เช็คแบบละเอียดมากนะพี่แต่ว่าก็เอาเป็นแค่คนรอบข้างที่เราให้เขาฟังแล้วเขาเฮ้ยชอบนะเพลงนี้แบบเฮ้ยเพราะเลยหรือว่าแบบบางคนที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่พอดีเขาบอกโอ้โหชอบมากเลยแล้วบางทีแบบเราก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ใน YouTube อะไรเงี้ยบางคนก็โอ้โหเป็นความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ดูไปแล้วก็ร้องไห้ตามกับเพลงไปแล้วก็โอเคนะเราก็ดีใจลึกๆเราก็ปลื้มปลื้มใจว่าแบบเออทุกอย่างที่เราเหนื่อยกันมามันก็บางทีมันก็หายเหนื่อยเพราะว่าได้กำลังใจจากตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับอ่านทุกเม้นต์ไหมครับ
ก็จริงๆก็อ่านทุกเม้นต์เลยฮะ
โอ้โห
แต่ว่าเม้นต์เก่าๆก็ไม่ได้อ่านนะแต่แบบเอาจะบนๆเพราะว่าเราก็เหมือนเราเคยอ่านผ่านมาแล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อนะครับก็มีคือมีก็มีเช็คกระแส
ครับ
feedback กันบ้างอะเนาะนะครับในส่วนของ
แล้วพอดีเราเปิดเข้าไปเพราะว่าแบบเพิ่งปล่อยไปไงแล้วเราอยากจะรู้ว่าเออมีคนเข้ามาดูของเราเยอะไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมเอาละครับก็ถือว่า เอ็ม วี เพลงนี้ได้ร่วมงานกับ นางเอกสาวคนสวยนะครับเอสเธอร์เอสเธอร์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นยังไงบ้างการร่วมงานกันครับ
ครับผม อ่าใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะเพราะว่านอกจากหน้าตาน่ารักแล้วยังเล่นดีมากครับผมแบบโอ้โหเล่นแล้วอินได้สุดๆถึงแบบเรายังขนาดเราเล่นด้วยกันเรายังรู้สึกได้ง่ายๆเลยก็เลยไม่แปลกใจที่คนดูหลายๆคนที่จะร้องตามน้องเขาอะไรเงี้ย
<laughs> ก็คือรู้สึกได้ถึงพลังของการเป็นนักแสดงนะครับฝีมือดี
ใช่ครับคือแบบแบบ ฉากดราม่าที่จะต้องร้องไห้คือแบบฉากสุดท้ายที่เหมือนจะต้องเจอกันแต่มันพูดกันไม่ได้เพราะว่าน้องน้องเอ็กเทอร์เขาต้องเป็นใบ้ใช่ไหมครับแต่ว่าแบบเหมือนเราสื่อสารกันทางสายตาแล้วความรู้สึกเก่าๆมันกลับมาอะไรเงี้ยมันแทบจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยมันก็ มันก็เหมือนแบบเป็นอารมณ์ความเหงาทั้งคู่อะไรเงี้ยมาเจอกันช็อตนั้นนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ซึ้งมากครับก็อยากให้ได้ดูกันเยอะ
ครับ อืมนะครับอ่าใครที่ยังไม่ได้ดูฟังต้นพูดตรงนี้แล้วนะฮะต้องรีบไป search หาดูโดยด่วนเลยนะครับสำหรับเพลงนี้จะได้ซาบซึ้งไปกับเพลงแล้วก็ได้ชมภาพสวยๆกันด้วยนะครับสำหรับเอ็ม
ๆครับผม
วี เพลงนี้ที่ ปล่อยมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับและก็สำหรับ
ครับผม
ในส่วนของ การ PHONE IN พอสองวันนี้ผ่านไปแล้วอ่าทีนี้ต้นก็คงจะต้องเตรียมในส่วนของ อ่างานเพลงนี้ที่จะไปร้องตามที่ต่างๆหรือว่าอาจจะเตรียมซิงเกิลต่อไปนะครับจะมีโอกาสได้ฟังอะไรใหม่ๆเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับ ก็อีกอ่าคงต้องให้เวลาเพลงนี้อีกสักพักนึงอ่ะพี่แต่ว่าแบบก็คือเพลงอีกต่อมาก็คือ spare เวลาไม่ไม่ให้รอนานเหมือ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 นเพลงแรกละ
<laughs>
คราวนี้คงได้ฟังกันอ่าเร็วขึ้นแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าย้ำๆนิดนึงแล้วกันว่าอ่าคราวนี้ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับ หลายๆคนมากขึ้นอย่างเงี้ยก็คราวนี้ก็ได้ทีมพี่กะลามาช่วยทำเรื่องของ sound ดนตรีนะครับก็ถือว่าเป็นอีก sound หนึ่งใหม่ๆในรูปแบบใหม่เลยที่หนักแน่นขึ้นดูเป็นร็อกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองฟังดูแล้วกันว่าจะเป็นในรูปแบบไหนครับผม
โอ้พี่ๆวงกลานี่เป็น ต้นตำรับแบบว่าเพลงโดนใจแฟนๆกันมากๆเลยเนาะนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดี
ใช่ครับเพลงช้าเพลงเศร้าของพี่เขานี่แบบอืมใช่ทำงานมากๆก็อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันหนึ่งที่อยากให้ลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ เหงาเหมือนกันหรือเปล่าไปก่อนนะ
<laughs> ตอนนี้ซ้อมร้องเพลงนี้ให้คล่องปากก่อนเนาะเผื่อไปเจอเจอตอนที่ไหนจะได้ร้องตามกันได้นะแล้วก็จะได้
ครับผมใครที่ฟังแล้วชอบก็อย่าลืมนะครับก็สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับ
ครับผมช่องทางยังไงบ้างครับต้น
ก็ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง iTunes Store นะครับหรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามสี่พันนะครับจำง่ายๆก็เข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าเอาเพลงนี้เป็นเสียงรอสายนะครับอยากจะมอบให้กับคนที่คุณรักหรือว่าอยากให้เขาโทรมาแล้วได้ยินเพลงเพลงนี้ก็ลองกดดอกจันหนึ่งสองสามสี่พันนะครับผมแล้วก็กดโทรออกด้วยนะครับก็จะขอบคุณล่วงหน้าทุกคนเลยแล้วกันนะครับที่อุดหนุนกันเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับเอาละครับก็จะเห็นว่าต้นเองนอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้วก็ยังจะมีในส่วนของความสามารถในการแสดงนะครับทีนี้แฟนๆที่อยากจะดู ละครละครมีอะไรผลงานอย่างอื่นไหมครับต้อนนอกจากงานเพลงแล้วต่อจากนี้ไป
อืมก็อาจจะมีอาจจะมีปลายปีอะครับพี่ก็คือเราได้วางวางไว้แล้วแหละว่าจะมีละครช่วงนั้นอะไรเงี้ยแต่คงจะต้องอัปเดตกันอีกทีว่าจะเป็นเรื่องอะไรเล่นอะไรช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคงต้องอัปเดตกันอีกทีครับผม
ครับก็คือต้องเน้นเต็มที่กับงานเพลงไปก่อนนะครับส่วนผลงานอื่นก็
ใช่ครับแต่มีแน่นอนครับปลายปีครับ
อ่าติดตามกันไปเรื่อยๆรับรองว่าคงจะได้ชมผลงานอะไรต่างๆด้วยนะครับนะครับแล้วก็วันนี้ฝากถึง
ครับ
น้องๆสักนิดนึงครับต้อนเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ชื่นชอบในเรื่องการทำเพลงเหมือนกันแล้วก็อาจจะสมัยนี้เด็กก็รวมกันเล่นดนตรีเนาะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการใช้เวลาว่างในทางที่สร้างสรรค์แบบนี้นะครับแล้วบางคนก็อาจจะพยายามที่จะไปเสนองานกับ
ครับผม ใช่ครับ
ทางค่ายต่างๆหรือว่าไปแข่งขันอะไรก็ตามแต่แต่ไม่ผ่านสักทีครับก็คือแบบแก้แล้วแก้อีกหรือว่า
ครับผม
เริ่มมีความรู้สึกท้อใจนะอยากจะต้อนอยากจะบอกอะไรน้องๆบ้าง
อืมครับ ก็อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนนะครับว่าสู้ครับสู้เพื่อฝันเนี่ยสู้ไปเถอะครับเพราะว่าทุกคนมีความฝันอยู่แล้วแต่น้อยคนที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้นะครับเพราะถ้าถ้าจะทำให้เป็นจริงได้มันไม่ใช่แค่แบบบางคนไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะมันต้องพรแสวงด้วยนะครับอย่างตัวต้นเองคือคือผ่านอะไรมา มากมายคือเราก็รู้เลยว่าแบบบางทีเราล้มบางทีเราเหนื่อยบางทีเราท้อถ้าเราล้มลงไปแล้วเราไม่ลุกขึ้นมามันก็จะแพ้ก็คือแพ้จริงๆอ่ะเราก็คงไม่มีวันชนะอะไรเงี้ยก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนแล้วกันว่าคงไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับถ้าเกิดเราไม่เราไม่พลาดเราไม่ล้มเนี่ยมันก็คงไม่เป็นประสบการณ์ให้เราเข้มแข็งหรือว่าเติบโตขึ้นแน่นอนฉะนั้นสิ่งที่มันพลาดตอนนี้คือเราก็เอาเอากลับไปเก็บไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นเชื่อว่าวันหนึ่งน้องๆทุกคนต้องทำตามฝันได้แน่นอนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝันเลยแล้วกันนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับแง่คิดดีๆด้วยนะครับเพราะว่าศิลปินดังๆในทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ใช้ความพยายามกันอยู่นานเหมือนกันกว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับอ่าไม่เว้นแม้แต่ตอนเองก็ต้องสั่งสมประสบการณ์กันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
ยังไงก็ตามแต่เดี๋ยวเราก็จะรอเปิดซิงเกิลใหม่ๆอยู่ที่นี่แล้วก็เปิดซิงเกิลนับตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีรอซิงเกิลต่อๆไปแล้วก็คือไม่ปล่อยให้คิดถึงนานใช่ไหมเดี๋ยวมีมาแน่นอนเร็วๆนี้
<laughs> ครับ ใช่ครับพี่แน่นอนครับ
นะนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาคุยกับพี่รุธแล้วก็ชาวพิษณุโลกนะครับตอนวันนี้มาทักทายกันที่ New Generation Zone นะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับพี่ๆน้องๆชาว New Generation Zone ทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันมาตั้งแต่ต้นรายการหรือว่าครึ่งรายการก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบแล้วก็ขอบคุณพี่รถด้วยนะครับผมใครอยาก
ครับ
ฟังแล้วอยากจะขอเพลงก็ขอเพลงเข้ามาเยอะๆนะครับ
ได้ครับผมแล้วก็ทีนี้บ๊ายบายไปก่อนนะยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็มาเจอเจอกันที่นี่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Special Interview.
ครับนี่แหละครับหนุ่มต้อล วันธงชัยอินทรวัฒน์นะครับถ้ามีโอกาสคงจะได้มาพูดคุยกันแบบสดๆเลยนะครับเห็นว่านี่เป็นการ ฝากในเรื่องของซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับหนูฟังว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับในส่วนของงานเพลงนี้ที่มีทั้งเรื่องของความตั้งใจจริงๆนะครับกว่าที่จะออกมาได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ต้อลเล่าให้ฟังไปนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ถือว่าลงตัวในความเป็นตัวตนของเขาอีกเพลงหนึ่งนะครับสำหรับเพลงนี้ ตอนนี้ก็น่าจะ อ่าไปฟังเต็มๆได้แล้วนะครับคุณฟังเพราะเมื่อกี้ฟังยังไม่จบฟังเพลงนี้นะครับที่จะตอกย้ำอารมณ์เหงาๆนะครับสำหรับงานเพลงของหนุ่มคนนี้